สวัสดีทุกคนตอนนี้นะคะ bellephat อยู่ที่เซี่ยงไฮ้จ้า เมื่อคืนเราเพิ่ง land นะคะแล้วก็แบบว่าเดินเล่นตอนกลางคืนนิดหน่อย แต่วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปเก็บย่านต่างๆ ในเซี่ยงไฮ้ที่ฮิตฮอตแล้วก็ร้านอาหารคาเฟ่จัดเต็มให้ทุกคนได้ดูกันเลยรอดูกัน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Aufu road เขาเป็นย่านคาเฟ่แหล่งอาหารช็อปชิลชิคๆอะไรเงี้ยวันนี้เราจะไปหลายพิกัดมากๆ พิกัดแรกคือ Aufu road นะคะไปเราไปหาข้าวเช้ากินกันก่อน เพราะว่าออกมาจากโรงแรมแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเลยไปทุกคนไป Outfit of the day วันนี้
Chew me up and spit me out if you don't wanna see me anymore. But I just wanna try, because all that I can think about is you.
แถวนี้นะคะก็จะมีร้านอาหารชิคๆที่แบบว่า glam ๆนิดนึงแบบบรรยากาศดีๆบอกกันมาเดทมา hang out กับเพื่อนมา hang out กับครอบครัวนะคะมีเบเกอร์ด้วยทุกคนที่โซลก็มีเหมือนกัน อันนี้นะคะ 39 หยวนเบลสั่งเป็นเหมือน grape milk tea นะคะ เดี๋ยวมาชิม หวาน เป็นองุ่น 39 หยวน เป็นเหมือนองุ่นใส่นมใส่หลับองุ่น แล้วก็ไข่มุกเป็นไข่มุกบุบเพราะฉะนั้นก็จะไม่อ้วนนะกรึบๆ อันนี้เป็นไอซ์ลาเต้ปกตินะคะของมาม่า อ่ะโอเค อร่อย กาแฟอร่อยเลย กิมมิคเขาคือเป็นหมีอยู่บนถ้วยนะคะ คนก็เลยมาถ่ายรูปเช็คอินกันเยอะมาก แล้วก็มีที่นั่งอยู่ข้างบนด้วย ใครมา Aufu road นะ ร้านนี้แบบน่ารักมาก ใครจะมาเซี่ยงไฮ้นะคะ แนะนำให้โหลดแอปที่ชื่อว่า Didi ไว้เลย เพราะว่าสามารถเรียกรถมารับเหมือน feel แท็กซี่ได้เลยนะคะ สะดวกมาก ก็ตัดแอปใน Alipay ได้เลย นี่เราก็มากับผู้ใหญ่อะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่อยากเดินเยอะ แนะนำแอปนี้ ย้ายย่านแล้วนะทุกคน ตอนนี้เบลอยู่ย่าน Huaihai คือเป็นย่านอีกย่านหนึ่งที่เบลชอบมากๆ แล้วก็ทำการบ้านมาว่าควรมาเดินเล่นมันจะเป็นถนนเส้นยาวๆ แล้วก็มีร้านค้าช้อปปิ้ง อันนี้แบรนด์ของย่าน Huaihai ก็จะมีความไม่ได้ local เท่าย่านอังฝูนะคะ ก็เราเรียก Didi มาลงนี่เลย เป็นร้านที่แบบคนมารีวิวเยอะมาก Farmer Bob เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่าเขาขายอะไรนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะหาข้าวกินยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยแก แล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินดูย่านนี้ว่าแบบมีอะไรชิคๆแล้วก็คาเฟ่อะไรที่แบบน่าติดตามบ้าง แล้วก็หลังจากนี้ก็จะไปจบที่ซินเทียนตี้นะคะทุกคนไป
어젯밤에 어디 있었어? 내 생각하곤 있어. 너 어린아이 같아. 난 아직까지 마음이 넌 나빠. I'm feeling lonely. Something about you make me feel insecure, baby. Something about you, girl. Stay here right by my side. Feel like I am falling deeper.
วันนี้ฝากท้องไว้กับร้านนี้นะคะ เคียวทังโปคือไม่มีผิดอินเลยไม่รู้ว่ามันอ่านว่าแบบอะไรแล้วตัวจีนเราก็จำไม่ได้
Falling deeper. 여기서 alone. I feel like falling deeper, deeper. 'Cause I love and rewind.
มาแล้วจ้าซุป อันนี้ของแม่เป็นซุปปลาข้างในเป็นไส้อะไรคะ
ยังไม่ได้ทานเลยค่ะรอแป๊บ
อ่ะจานใหญ่มากนี่ของป๊าป๊าเป็นใหญ่มากของน้องๆยังไม่ได้ให้ดู ประมาณ 19-20 หยวนอะ
Tell me what's going on now. Man, I've been switching lanes all the time on the net. AKA I'm just on the edge hanging man. 좀 당연해 너가 느꼈을 그 맘이.
อร่อยมากองุ่นร้านนี้ จริงมันจะมีรสแบบมัลเบอรี่ด้วยซึ่งอร่อยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสาขานี้หรือว่าหน้านี้มันจะมีแค่องุ่น มันเป็นเมนู signature อยู่แบบอันแรกเลย แนะนำมากอร่อย เข้าไปดูข้างในกันด้วยอุ้ยมีแบ็คพิงด้วย เฮ้ยมีแบ็คพิงด้วยอะทุกคน น่ารักจังเลย โห มีทั้งแบบโซนขนม โซนน้ำไม่เนี่ยอะไรอะน่ารักอะนะครับเนี่ย เขามีโซนเครื่องสำอางด้วยทุกคน so cute เฮ้ย มีเล็บปลอมด้วยฉันอยากได้ ชั้นบนก็เป็นพวกตุ๊กตาจิวเวลรี่ เวลามาเที่ยวต่างประเทศแบบนี้นะคะ เบลก็จะเที่ยวได้อย่างสบายใจเลยเพราะว่าเบลทำประกันการเดินทางไว้ คือประกันการเดินทางมันสำคัญมากทุกคน เพราะว่ามีไว้อุ่นใจเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเวลาเรามาทริปหรือว่ามาเที่ยวเนาะ รอบนี้นะคะเบลใช้ประกันการเดินทางของซมโปะ Travel Joy จากบริษัทซมโปะประกันภัย แล้วถ้าใครเคยมารักษาพยาบาลต่างประเทศอะก็จะรู้ว่าค่ารักษามันแพงมากเลยใช่ไหมทุกคน แถมเบลมาเซี่ยงไฮ้เนี่ยอาจจะต้องแบบบางคนก็อาจจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เราก็ต้องคุยภาษาจีน ซึ่งอาจจะสื่อสารไม่ได้เข้าใจ เพราะว่าเราก็เป็นภาษาที่3อะเนาะ เราก็อาจจะทำตัวไม่ถูกใช่ไหมทุกคน แต่ที่เบลเลือกซมโปะเนี่ยเพราะว่าเขามีบริการซมโปะ Assist ช่วยเหลือฉุกเฉินทางการแพทย์ได้ 24 ชั่วโมงเลยนะ ก็ถ้าเกิดว่าเรามีเหตุต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ ทางซมโปะ Assist เนี่ยเขาก็จะประสานงานให้ช่วยจัดการให้เลยคือแบบสะดวกมากเราไม่ต้องสื่อสารเองเลย และที่สำคัญนะคะ เราไม่ต้องสำรองจ่ายใด ๆ เลยค่ะ หรือว่าถ้าเราอยากให้เขาช่วยแบบเลขานะคะ ให้ช่วยจองร้านอาหารให้ช่วยจองรถเช่าให้เขาช่วยได้หมดเลยทุกคน แล้วนอกจากนี้นะคะ ประกันซมโปะเนี่ยเขายังช่วยเหลืออื่นๆ เช่นเที่ยวบินล่าช้ากระเป๋าเดินทางสูญหาย พวกนี้ดูแลหมดแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นอีกเยอะมาก ก็ลองไปดูเพิ่มเติมในเว็บเขาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้แล้วก็ใส่ไว้ใน description เนาะ แล้วตอนนี้นะ อันนี้คือทึ่งมากเขามีบริการใหม่นะคะ ชื่อว่าซมโปะ Smart Delay คือปกติเที่ยวบินล่าช้าเราสามารถเคลมได้อยู่แล้วใช่ปะแต่ตอนนี้คือพิเศษขึ้นไปอีกนะ คือระหว่างรอเที่ยวบิน delay เนี่ยเราจะต้องรอเที่ยวบินใหม่เครื่องบินใหม่ใช่ปะซึ่งอาจจะใช้เวลา นานอะไรเงี้ย แล้วเราก็สามารถเข้าไปนั่งรอทานอาหารเครื่องดื่มในเราได้ฟรีเลยนะ อันนี้คือแบบเผื่อแบบคนที่เที่ยวบิน delay ซึ่งมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ โดยเขาจะมีเล้าในเครือข่ายให้เลือกกว่า 1,500 แห่งทั่วโลกเลยนะ ซึ่งวิธีรับสิทธิ์นะคะก็ง่ายมากๆ ก็แค่ทุกคนนะคะ ซื้อประกันการเดินทาง Sompo Travel Joy แล้วก็ไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นี้เลยนะทุกคน ใส่ข้อมูล flight บินของเราให้เรียบร้อย ถ้าเกิดเที่ยวบิน delay นะคะ เราก็จะได้ QR code ทางโทรศัพท์และอีเมล ก็ไปยื่นเข้าหน้าเราได้เลย สะดวกสุดๆทุกคน ส่วนตัวอย่าง QR code นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคน ก็เอาไปยื่นได้เลย ถ้าใครสนใจ Sompo Travel Joy นะคะ ก็ไปซื้อในเว็บไซต์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เบี้ยประกันเริ่มต้นแค่ 190 บาท อ่ะ เราไปเที่ยวกันต่อ ตอนนี้เรายังอยู่ย่านเดิมนะคะ Huaihai เดี๋ยวเราไปดูร้านค้าร้านอะไรแถวนี้อีกพักๆเพราะเมื่อกี้เราออกมาจากมินิโซแล้วรู้สึกว่าหมดไปหลายพันมากแกปะไปดูกัน แล้วก็เกือบลืมถ้าทุกคนกรอกโค้ด BP15 นะคะ ก็จะได้ส่วนลด 15%ไปเลย เดี๋ยวจะใส่รายละเอียดอีกทีไว้ใน description box นะจ๊ะ ซินเทียนตี้นะคะ เป็นย่านที่ชิคๆมากทุกคนก็คือแบบหรูหราอลังการแบบถ่ายรูปได้เยอะมาก เป็นออก feel ยุโรปหน่อยๆ คือเบลเคยมาละ เมื่อหลายปีที่แล้วมากๆ แล้วเบลชอบย่านนี้มาก แล้วก็ร้านจะเป็นสไตล์อาหารอิตาเลียนนะคะ feel ยุโรปเลย ไปทุกคนเดี๋ยวจะพาไปตอนนี้อากาศแบบ 15 องศา หนาวมากแล้วพระอาทิตย์มันจะตกแล้ว ซึ่งตอนนี้เพิ่ง 5 โมงเองนะคะ เนี่ยจะถึงละดูดีมาก
ย่านซินเทียนตี้เนี่ยสถาปัตยกรรมตึกบ้านช่องเขาอะชื่อสไตล์ว่าชีคู่เหมินเขาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเซี่ยงไฮ้เลยนะทุกคน
ร้านนี้นะคะที่สวิตเนาะเบลชอบมากเขามีขายที่นี่ด้วยอ่ะ ราคาสูงอยู่นะ ร้านนี้ซื้อที่สวิตอร่อยมากแก เดี๋ยวเราไปกินข้าวเย็นกันนะคะ ที่ย่านซินเทียนตี้นี่แหละทุกคน ก็เมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมาก็จะมีแบบว่าร้านอาหารอิตาเลียนใด ๆ นะคะ ก็ไป เรามากินร้านนี้นะคะทุกคน ยุโรปสุดๆแก
ย้ายมานั่งข้างในแทนนะคะทุกคน เพราะว่าข้างนอกเขา smoke กันแล้วเราไม่ได้ smoke รออาหารมา เบลสั่งเป็นพาสต้าทรัฟเฟิลนะทุกคน แล้วกลิ่นทรัฟเฟิลคือเตะจมูกมาก แล้วก็เป็นสลัดและพิซซ่าหน้าเพปเปอโรนี่นะคะ อร่อยมาก เอาเป็นว่าร้านนี้บรรยากาศดี ผ่านทั้งนั่งได้ทั้งข้างนอกข้างใน อาหารก็อร่อยด้วย
กินเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราอาจจะกลับโรงแรมมันก่อน แล้วก็ออกมาแถวแถวเดอะบันอะไรอย่างเงี้ยไป ออกมาเดินเล่นยามค่ำคืนนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่หนานจิงลู่ อากาศประมาณ 13 องศาหนาวมาก outfit วันนี้ก็แบบว่าเปลี่ยนเป็นแบบชุดที่มันหนาขึ้นนะคะ นี่อันนี้มีแบบ Dior Sephora ตรงนั้นมี M&M คนเยอะมากแถวนี้เป็นถนนคนเดินนะจ๊ะ อันนี้คือเฉาเหมยนะคะ สตรอเบอรี่ภาษาจีน ซึ่งเราลืมหมดแล้ว มันเหินเห่าชื้อ คือมันอร่อยมาก เราจะกินทางหูลู่อีกรอบนึง 25 นะคะ ก็คือ 25 5 250 เลยเหรอ ตอนนี้อยู่แบบเดอะบันนะคะ แต่ว่าเบลมาหลัง4 ทุ่มอะเขาปิดไฟหมดแล้วทุกคน ซึ่งอย่ามาหลัง4 ทุ่มนะเขาปิดไฟแล้ว มาอยู่หน้า Dairy Queen ตรงข้ามตึกที่เขาถ่ายรูปกันเยอะๆ อันนี้เป็น Family Mart ด้วย ปิดไฟหมดแล้วทุกคน
กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมา recap ว่าเราไปที่ไหนบ้าง คือเบลไปตอนเช้าไปอันฝูโรดใช่ไหมอันฝูโรดจะเป็นถนนที่เป็นเส้นทางยาวนะคะ จริงๆเราเดินต่อกันได้นะ ถ้าคนอยากเดิน เพราะมันก็เป็นกิโลเหมือนกัน อันฝูโรดเนี่ยก็จะมีพวกคาเฟ่ ร้านอาหาร แล้วก็มีช็อปเป็นพวก local brand ใดๆอยู่ตรงนั้น แล้วก็ไปต่อที่ Huaihai Huaihai ก็โอ้อันนี้ก็เป็นแบบร้านแฟชั่นจะเป็นแบรนด์ที่ไปเป็นแบบ แบรนด์ที่มีในต่างประเทศเยอะขึ้นจะไม่ได้ local brand จ๋าเหมือน Aufu road แล้วก็จะมีคาเฟ่มีร้านอาหารอะไรอย่างนี้เหมือนกัน คือเบลแนะนำทั้งสองที่เลยนะ มันจะเป็นคนละแนวกันทุกคน แล้วมันก็อยู่ไม่ไกลกันด้วยห่างกันแบบไม่กี่โลนะคะ แล้วก็จบด้วย Xintiandi นะคะ Xintiandi นี่ก็เบลอะเดินจาก Huaihai เลย Huaihai road ไป Xintiandi Xintiandi นี่เบลเคยมาตั้งแต่หลายปีที่แล้วแล้วเบลชอบมากเพราะว่ามันมี feel ยุโรปแบบคือเราเดินใน Xintiandi เรารู้สึกเหมือนเราอยู่ออสเตรียเหมือนเราอยู่แบบตรอกในแบบปารีสอะไรแบบนี้เลยทุกคนเหมือนมากเหมือนจนแบบงง feel good มากแล้วถ้ายิ่งมาตอนอากาศเย็นนะทุกคนควรค่ามาก Xintiandi นี่แบบมากินอาหารแต่ส่วนใหญ่อาหารตรงแถว Xintiandi มันจะเป็นอาหารฝรั่งมันจะเป็นพวกแบบอาหารยุโรป feel ยุโรปเลย ถ้าจะไปหาร้าน local ก็อาจจะไม่ค่อยมีใน Xintiandi นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปได้ พวกไฟตอนกลางคืนตอนกลางวัน Xintiandi สวยหมดทุกคน อันนี้เป็นแบบแลนด์มาร์คที่ต้องมาให้ได้นะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปเที่ยวประเทศไหนนะคะ ก็อย่าลืมทำประกันซมโปะ Travel Joy จากซมโปะประกันภัยนะ เพราะว่าเขาครอบคลุมทุกการเดินทางจริงๆนะ ซื้อได้ง่ายๆนะคะ ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะทุกคน แล้วก็ถ้าทุกคนกรอกโค้ดของเบลนะคะ ตามนี้ก็จะได้ส่วนลด 15% ไปเลย ตามที่บอกไว้ตอนแรก ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน อยากให้เบลทำคลิปอะไรหรือไปเที่ยวที่ไหนในต่างประเทศอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ แล้วก็ขอบอกว่าสิ้นปีนี้มีทริปไปเที่ยวคนเดียวด้วยจ้ะ อย่าลืมติดตามกันนะว่าเป็นประเทศไหน บ๊ายบาย ฝากทุกช่องทางนะคะ TikTok IG Facebook YouTube นั่นแหละครับทุกคน บ๊ายบาย